ที่คนที่เขาบอกว่า เวรกรรมไม่ต้องไปถึงชาติหน้าเวรกรรมคือถึงชาตินี้แหละไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม แผ่นดินไหวเหมือนที่เหตุในตอนนี้ถนนทรุดตัวไม่ได้มาแบบสมน้ำหน้าไม่ได้มาแบบเห็นแบบนั้นแล้วก็อย่างนั่งหัวเราะ <laughs> ไม่ใช่แต่อันเนี้ยเขาจะเรียกว่ามันเวรกรรมชัดๆเลย เวรกรรมที่กระทำกับคนกัมพูชาประเทศมันมีแต่ความจังไร มีแต่ความอัปรี ปัญหาเข้ามาทุกแบบอย่าง
อีกแล้วอินฟูเขมรตัวดีออกมาพูดว่าถนนไทยทรุดเพราะว่ากรรมตามทันโอ้โห กรรมจะตามทันอะไรไม่ดูความจริงเลยว่าทำไมถนนประเทศไทยถึงได้ทรุดโอ้โหนางไม่ดูความจริงเลยทุกคนไม่เปิดตาดูเลยมีแต่จะว่าให้ไทยอย่างเดียวเขมรนี่นะเวลาที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าสาเหตุมันมาจากอะไรมาจากไม่ดีนู่นนี่นั่นแต่เขาพยายามที่จะโยนนะทุกคนขี้ให้ไทยแล้วก็เอาตัวเองนี่ขึ้นไปอยู่ที่สูงเนาะ ล่าสุดนะคะออกมาว่าให้ไทยว่าถนนทรุดเพราะว่ากรรมตามทันจะกรรมตามทันตามเทินอะไรล่ะทำไมถนนประเทศไทยถึงทรุด ดูให้ดีๆนะทุกคน นี่ขนาดแพรวาไม่ได้อยู่ไทยนะยังรู้เลยว่าทำไม ถนนถึงทรุดเพราะว่าทางไทยนะทุกคนเขาสร้างอุโมงค์รถไฟแบบใหญ่มากๆนะแต่เขาไม่ดูเลยคิดแต่ว่าเป็นเวรกรรมเวรกรรมมันไม่ใช่อย่างนี้ทุกคนค่ะเวรกรรมมันไม่มีที่มาที่ไปหาสาเหตุอะไรไม่ได้เลยแต่อันนี้คือหาสาเหตุได้คลิปนี้นะขอพูดถึงประเทศไทยนะทุกคนแล้วก็อยากจะมาพูดถึงอินฟูเขมรเนาะที่ว่า ให้ประเทศไทยถ้าไม่เคยไปประเทศไทยอย่าเพิ่งพูดว่าเป็นเวรกรรม รู้ไหมว่าการสร้างถนนหนทางนะทุกคนแล้วก็อุโมงค์รถไฟในประเทศไทยนี่คือมันใหญ่มากหรือมามากๆไปดูบ้างนะเปิดตาดูบ้างเปิดใจดูบ้างในการที่เรายูทูบเบอร์หลายๆท่านเนี่ยที่เขาพยายามที่จะไปท่องเที่ยวเนาะในประเทศไทยแล้วเขาไปเจออุโมงค์เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหน่าทึ่งน่าอึ้งน่าอะไรมากๆเนี่ยคือมันใหญ่จริงมันใหญ่จริงๆนะมันไม่ได้ใหญ่เล่นๆนะคือมันใหญ่มากและมันยาวมากอะแล้วเชื่อไหมว่ารถไฟใต้ดินในประเทศไทยเนี่ย มีเยอะมาก รถไฟใต้ดินในประเทศไทยนี่มีเยอะมากมีหลายสายมากนะทุกคนหลายแห่งนะทุกคนคิดดูแค่สนามบินในประเทศไทยเนี่ยมีตั้งร้อยกว่าแห่งนะแล้วเขมรเพิ่งจะสร้างขึ้นมายังอวดดีอวดเก่งขนาดนี้นะ แต่อันนี้คือบอกว่าถนนทรุดลึกห้าสิบเมตรโอ้โหกรรมและเป็นกรรมกรรมอะไรก่อนเออกรรมอะไรก่อน คนไทยนะเอาจริงๆทำ มองในแง่ดีนะ คนไทยเขาชนะตั้งแต่ที่เขาเกิดมาเป็นคนไทย <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าแพรวาจะ อันนี้เกินไปไหม แต่ในความคิดนะทุกคน เอาจริงๆเนาะ ขนาดที่ แพรวานะ ยังรู้สึกแบบโอ้โหเนาะ การที่เกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยเขามีอะไรดีๆหลายๆอย่างเลยนะ นะทุกคน ถ้าคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆอ่ะ อยากมีการทำมาหากินการศึกษาที่ดีนี่ แพรวามองเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งรวมเลยนะ ของคนที่ขยัน ของคนที่อยากจะอ่ามีความแบบคนกระตือรือร้นอ่ะ คือคุณประสบผลสำเร็จได้แน่นอนทุกคน เพราะว่าอะไรประเทศไทยเขามีความที่พัฒนาและเปิดโลกให้กว้างมาก แล้วนิสัยของคนไทยนะ ถ้าคนที่รู้จักบุญคุณคน รู้ขยันขันแข็งนะทุกคน อื้อหือ เชื่อเลยค่ะ คุณประสบผลสำเร็จแน่นอน คนไทยเขาไม่ได้เป็นคนใจดำนะ มาตั้งแต่กำเนิดทุกคนไม่เหมือนบางคนเนาะที่คนอื่นเขาให้การช่วยเหลือนะ มากมายแล้วทุกคนสุดท้ายก็ยัง เนรคุณได้ใจจืดใจดำได้เนาะไม่น่าล่ะถึงยังอยู่ในจุดแบบที่มีอคติแบบนี้คือหลายๆคนนะที่มาคอมเมนต์ถามแพรวาที่เป็นคนลาวด้วยกันว่า ถามจริงเคยแบบ มีคนเขมรมาคอมเมนต์ด่าไหมว่าที่เธอพูดแบบนี้มีเพื่อนเขมรเขารู้สึกแบบตาสว่างขึ้นไหมทำไมทั่วโลกเขารับรู้แล้วว่าการกระทำของคนเขมรเป็นยังไงแต่ทำไมคนเขมรเขาถึงไม่ยอมเปิดใจให้กว้างเหรอเขาถึงยอมรับความจริงไม่ได้เหรอทำไมเขาไม่ดูคลิปไม่ดูข่าวอย่างอื่นบ้างเลยเหรอทำไมเขามีแต่ต่อว่าให้ไทยมีแต่อยากจะใส่ร้ายไทยอ่ะคิดว่าไทยเนี่ยอยากจะได้พื้นแผ่นดินเขาทั้งที่มันเคย เป็นมายังไงเขาไม่ดูเลยหรอทุกคนค่ะเนาะนี่แหละบอกว่าน้ำท่วมถ้าหากว่าประเทศไทยเกิดน้ำท่วมจริงแต่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยทั่วประเทศก็เกิดน้ำท่วมหนักเหมือนกันแต่ให้ดูว่าเวลาที่เจอวิกฤตประเทศไทยเขาช่วยเหลือกันยังไงนะทุกคนค่ะโอ้โหอาหารการกินข้าวปลาอาหารแห้งทุกคน มีครบจ้าการบริจาคเงินนี่โอ้โหมีเป็นล้านๆนะคะดารงดารานักแสดงนะทุกคนคนที่มีหน้ามีตาในสังคมคนไทยนะเขาช่วยเหลือกันแบบล้นเหลือมากๆเลยทำให้ประเทศอื่นต้องอิจฉาโดยเฉพาะแพรวานะก็อิจฉาแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจกับคนไทยมากๆนะทุกคนแค่ดาราคนเดียวเนี่ยเนาะ ออกมาไลฟ์สด ออกมาไลฟ์สดบอกว่าขอบริจาคนะทุกคนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมโน่นนี่นั่นโอ้โหผ่านไม่ไปยังไม่ถึงชั่วโมงเป็นล้านล้านแล้วเงินน่ะ เงินที่เขาช่วยเหลือกันน่ะทุกคนค่ะจริงอยู่ว่าไม่มีใครอยากจะเจอประสบภัยเนาะ อยากไม่อยากเจอเหตุการณ์ แบบนั้นแต่ว่าพอเจอแล้วมีการช่วยเหลือมีการเข้าถึงอย่างว่องไวโอ้ยทุกคนนี่แหละคือข้อดีของคนไทยซึ่งประเทศเพื่อนบ้านบอกได้เลยว่าหาไม่ได้เหมือนไทยทุกคนค่ะอันนี้คือแพรวาไม่ได้อวยประเทศไทยนะแต่เห็นในข่าวซึ่งมันทันสมัยมากแล้วเชื่อไหมคะว่าวิกฤตที่ไทยเจอหนักมากๆน้ำท่วมเนาะ แพรวาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้อยู่ในประเทศไทยแต่นายจ้างคนไทยไม่เคยทิ้งเลยไม่เคยทอดทิ้งทุกคนแล้วคนไทยนะ เอาข้าวปลาอาหารนะมาส่งตลอดจนเราไม่รู้ว่าเราจะกินอะไร ปีที่ประเทศไทยเจออ่าเจอน้ำท่วมแบบหนักเลยทุกคนปีอ่า สี่สามใช่ไหมหรือว่าปีห้าสามนะเนาะคือสิบปีที่แล้วอะถ้าแพรวาจำผิดต้องขออภัยเนาะ ไม่ใช่สิคือมันนานมาแล้วทุกคนนานมาแล้วแล้วแพรวาก็ไปอยู่ประเทศไทยตั้งยี่สิบสองเกือบจะยี่สิบสามปีแล้ว คือตอนนั้นอ่ะคือแบบโอ้โหน้ำท่วมหนักเลยแต่นายจ้างไม่ยอมทิ้งแพรวาตอนนั้นอ่ะทำงานอยู่ที่บางกอกน้อยทุกคนอ่ะ อ่า แถวบางกอกน้อยเนาะแถวจรัญสนิทวงศ์อ่ะคือน้ำจะ ท่วมซัดแบบโอ้โหแบบมาไวมาก ข้างหลังมันจะเป็นคลองน้ำเนาะแล้วก็จะมีบ้านคนที่อยู่ในริมแม่น้ำอ่ะคือซัดบ้านไปตู้เย็นอะไรไปแต่คนไทยนะทุกคนช่วยเหลือทหารนี่นะโอ้โห ทหารไทยเนี่ยคือใส่รถคันบักใหญ่ๆมานะทุกคนคือช่วยเหลือแบบ เร่งด่วนมากเอาจริงๆนะคือพายเรือเอาข้าวเนี่ยมาให้แทบจะตลอดเวลาเลยคนไหนที่ไม่ออกจากบ้านมีบ้านสองชั้นเนี่ยสามชั้นเนี่ยคือบ้านที่แพรวาทำงานกับเจ้านายอยู่มีเป็นมันเป็นตึกเนาะมันเป็นตึกแบบบ้านอะเป็นแบบคล้ายๆเหมือน ตึกสมัยแต่ก่อนนะทุกคนที่เราก็ทำงานเป็นชั้นๆเนาะทำงานโรงงานเย็บผ้า ชั้นหนึ่งก็จะแพ็คผ้าชั้นที่สองก็จะเย็บผ้าชั้นที่สามก็จะ เป็นชั้นที่เจ้านายอยู่ชั้นที่สี่เป็นชั้นที่ลูกน้องอยู่คือชั้นบนสุด นั่นแหละเราก็ไม่ยอมหนีกันไปไหนช่วยเจ้านายขนของขนเสื้อผ้าอะไรขึ้นไปนะทุกคนแล้วจนกระทั่งแบบว่ามันไม่ไหวแล้วทีนี้เจ้านายจะไปอยู่ที่เขาใหญ่ก็ถามว่าไปด้วยไหมเราก็เลยบอกว่าขอไม่ไปด้วยค่ะจะขอกลับบ้านแล้วก็ให้เจ้านายไปอยู่ตรงนู้นเลยจะได้สะดวกสบายเนาะโดยที่ไม่ต้องมาดูแลลูกน้องแล้วถ้าหากว่าเหตุการณ์มันสงบน้ำลดน้ำอะไรเราก็จะมารวมตัวกันทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะแล้วพอน้ำลดแพรวาก็ต้องไปช่วยเจ้านายเนาะไปขนของลงมาไปล้างแล้วก็นี่คือเราทำงานเย็บผ้า เจ้านายให้เรากินอยู่ด้วยทั้งหมดเลย คิดดูว่าหาที่ไหนได้ทุกคน แพรวาทำงานเย็บผ้าสมัยแต่ก่อนนะ เงินเดือนดีมาก ทำเหมาเนาะ วันหนึ่งสามร้อยกว่าบาท สี่ร้อยกว่าบาท ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนของเงินกีบกับเงินบาทสมัยก่อนนะคือมัน มันต่างกันมาก หนึ่งพัน บาทได้อยู่สองแสน อ่ะ สองแสนสองหมื่นห้าพันกีบ ซึ่งปัจจุบันนี้ หนึ่งพัน บาท เจ็ดแสนกีบแล้วต้า คิดดูว่าสมัยแต่ก่อนแพรวาหาเงินได้วันละสี่ห้าร้อยอ่ะ ค่าแรงขั้นต่ำเราทำงานเย็บผ้าเหมา เห็นไหมคะ คือคนไทยเขาไม่ทอดทิ้ง เพราะว่าเรามีความรักความเมตตาต่อกันเนาะนะคะ เห็นไหมทุกคน นี่แหละ จะบอกว่าอะไรก่อน เวลาที่เจอวิกฤตก็กรรมแค่นั้นหรอ พูดเหมือนกับว่าเขมรไม่เคยเจอวิกฤตน้ำท่วม ก็แสดงว่าเป็นกรรมนะสิ เออ ลาวก็เจอวิกฤตน้ำท่วมเหมือนกัน มันอยู่ที่การกระทำและการช่วยเหลือว่า เวลาที่เจอภัยพิบัติทุกคน การช่วยเหลือนะคะ มันเข้าถึงท่วงทันขนาดไหน ให้เตือนไว้ เหตุการณ์ที่ดินทรุดนะ ถนนทรุด ไม่มีใครตุย แล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เพราะว่าไทยยังเขายังไม่มีให้อ่ะ ให้คนเข้าอยู่นะ แล้วหนำซ้ำทุกคนค่ะ ยังสร้างไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันเป็นอุโมงค์ที่ลึกมาก เป็นอุโมงค์ที่ลึกมากๆ ห้าสิบ เมตรนะคือมันใหญ่มากๆนะ ใหญ่มากๆ แล้วเขาทำรถไฟใต้ดินจ้า เออ เขมรมีไหม ขอถาม เขมรมีไหม ไม่มี โอ้โห ถ้ามีนี่คงจะแบบ อวดแล้วอวดอีกอ่ะ โอ้โห ทุกคนค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้ก็พูดซะยาวเลยเนาะจ้ะ โอเคนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่รับชมรับฟังแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ